สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับมิสเตอร์ไฟนะครับผมอ่าวันนี้ผมก็จะมาลงนวมให้กับพี่เอสร่มเกล้านะครับที่คุกจำลองของพี่เอสนะครับผมเดี๋ยวพี่เอสเขาจะชกวันวันอีกสองวันนี้นะเดี๋ยววันนี้จะมา ยืดเส้นยืดสายให้แกนะเดี๋ยวจะไปมาอัดแกสักสักยกหนึ่งดีกว่านะยังไงก็ขอขอบคุณอ่าอุปกรณ์มวยนะผมแบรนด์อาวุธไฟเกียร์นะผมที่สนับสนุนอุปกรณ์นะผมยังไงเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าไปพี่เอสน่าจะอยู่เนี่ยแหละไปเลย สวัสดีครับพี่นี่พี่เอสร่มเกล้าใช่ไหมครับพี่ เห็นว่าพี่จะไปชกรายการกาลครั้งหนึ่งไฟใช่ไหมพี่
ได้
ได้เดี๋ยววันนี้ผมว่าจะมาเป็นคู่ซ้อมให้พี่เขาหน่อยนะสักสักยกหนึ่งเดี๋ยวจะไปต่อยแล้วยืดเส้นยืดสายหน่อยดีไหมพี่
อ่า ที่ถือมานี่จะมาชกกับพี่ใช่ไหม
ได้เนี่ยเนี่ยผมเตรียมมาอัดพี่เลยเนี่ย
โอ้โห ตอนนี้ ใส่นวมไฟเหล็กเงี้ยเหรอ
โอเคนี่ก็พี่เอสร่มเกล้านะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้ก็ อ่านี่ก็คุกจำลองของพี่เอสนะครับ
ใช่ครับ
นี่นี่นี่เรียกว่าอะไรพี่
เรือนจำพิเศษธาดาคุณจำลองครับ
พาดาโอเคครับผมก็ วันนี้ก็อยู่กับพี่เอสนะครับผมเดี๋ยวจะมาลงนวมยืดเส้นยืดสายพี่กันหน่อยอีกสองวันนะครับผมอ่าติดตามรายการกาลครั้งหนึ่งไฟนะครับเดี๋ยวพี่เอสจะชกกับพี่อะไรนะพี่
ใช่ สวัยใจร้ายครับ
กับพี่สวัยใจร้ายนะผมอ่ากติกามวยไทยสามยกนะครับผม
ใช่
เดี๋ยวไม่รู้ว่าพี่เขาเล่นกับผมเนี่ยเขาจะ ขาคงขาหักขึ้นมาต่อยไม่ได้นี่ผมจะ
เออ
โดนรายการก็ฟ้องหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย
อ่า
งั้นก็ต้อง safe หน่อย
อย่าเอาแบบอุ่นเครื่องเฉยๆอุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง
คุณเครื่องไว้เถอะ ถ้าเล่นแรงออกจากที่นี่ไม่ได้
อัด เออ
อันนี้ที่บอกเลยว่า อ่ามวยคุกของจริงนะครับผมนี่ต่อยกันในคุกเลยถึงจะจำลองก็ช่างแต่ว่า
อืม อืม
เลียวแน่นอนครับผม
เนี่ย
โอเคเดี๋ยว
คนแรกเลยเนี่ย
นะครับผมคน
คนแรกเลยเนี่ยมาต่อยเนี่ย
คนแรกที่ต่อยคุกใช่ไหมพี่โอ้ดีใจมากครับผมโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเตรียมตัวดีกว่า
ใช่ เออ ได้โอเคเดี๋ยวเตรียมตัว
เดี๋ยว โอเคครับผมโอเคเดี๋ยวมาเตรียมตัวนะครับ อ่าเล่นกับพี่เขาเบาๆนะสัก
เออ
สามสิบเปอร์เซ็นต์เล่นแรงนี่นอกจากนอกจากจะ
กลับบ้านไม่ได้หรอก
กลับบ้านไม่ได้นะแต่โดนรายการกาลครั้งหนึ่งฟ้องให้ด้วยนะทำให้เขาทำให้นักมวยเขาต่อยไม่ได้
เออ
โอเคผมเดี๋ยวผมจะมาลงนวมกับพี่เอสร่มเกล้านะครับเดี๋ยวจะดูว่า อ่าเชิงเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะยืดเส้นยืดสายพี่แกนะแต่ว่าเดี๋ยวเล่นกันสัก
อ่า
สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์พอครับผมเพราะว่าเดี๋ยวพี่พี่เขาจะไปมีต่อยอีกสองวันแล้วนะผมโอเค
สองวันต่อยแล้ว
มามวยไทยนะผม โอ้ยนี่พื้นธรรมดาผมกว่าแล้วเนี่ย
อะไรนะ
พื้นธรรมดาที่ผมโดนพี่เขากวาดแล้วเนี่ย อ้าวโอ้ย อ้าวโอ้ย นี่ โอ้ย ปัง ชอบอุ้ยอุ้ย ชี เตะโอ้ เตะโอ้ย เตะโอ้ยอุ้ย โอ้ยอุ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ย โอ้ย โอ้ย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  ไอ้โอ้ยโอ้ยหลังขาด ปังเลย โอ้ย ไอ้ โอ้ย เฮ้ย ไอ้โอ้ย ไอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้โอ้ย ไอ้โอ้ย โอ้ย โอ้ย ไอ้ว้าว โอ้ดึงหลบเก่งมากครับ
สองนาทีผ่าน
ต้นตัวครับ ต้นตัวครับ ต้นตัวครับต้นตัวครับ ต้นตัวครับต้นตัวครับ เอ้ยไอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ย มาแล้ว ปังอุ้ย ปังอุ้ย เฮ้ย ไอ้โอ้ยโอ้ย ไอ้โอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
อีกยี่สิบวิ
โอ้ย ไอ้ เฮ้ย ไอ้อุ้ย ลงเลยครับ ไอ้อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ขวาง เฮ้ย ไอ้อุ้ย อุ้ยโอ้ ไอ้อุ้ย อุ้ยโอ้ โอ้
สามนาทีพอดี <laughs> หมดยก
ตรงกลางปั๊มอ่ะปั๊ม
เมื่อกี้โดนก้านคอ
อุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง
ถ้ามีสนับแข้งนะผมบอกเลยไม่หลับก็เซอะ
แรงดี แรงดีหนัก
สนุกดีครับผมเล่นกับพี่เอสนะครับก็
อ่า
พี่เขาไวมากครับดึงหลบเก่งครับผม โอเค วันนี้ก็สนุกมากครับพี่เอสยังไงก็ขอบคุณมากครับพี่
ครับ แล้วก็ครับผมครับ
ครับผมอ่ะพี่เอสพูดอะไรบ้างครับ
อ่าก็ ขอฝากน้องๆด้วยนะครับที่นี่ พิเศษผาดานครับก็มาพักได้ คืน สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ เป็น location มีกาแฟมีน้ำดื่มนะครับ แวะมาหากันได้
ได้ดีครับผม
ฝากติดตามช่องเอ็นลูกเก้าด้วยนะครับ
ครับผมตามพี่เอ็มเก้านะครับแล้วก็ผักผักอ่า
เหนื่อย
เหนื่อย พยายามจะข่มพูดนะเหนื่อยจริงๆใช่สามนาทีพี่
สามนาทีเหรอแก
ไม่ได้วอร์มไม่ได้อะไรเลยคืออยู่ๆใส่กันปุ้งป้างมันเหนื่อยนะครับผมโอเคยังไงก็ขอบคุณพี่เอสด้วยครับฝากเชียร์พี่เอสด้วยนะครับผมวันที่
ยี่สิบครับ
ยี่สิบนะครับผมโอเค ลงคลิปน่าจะต่อยไปแล้วแหละผมว่า
ใช่ใช่
โอเคผมก็วันนี้ผมก็จะมอบคูณให้พี่เอสนะครับผมนี่
อืมโหสวยมากนะครับ
อันนี้ limited มากนะครับ
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ราคาหกร้อยเก้าสิบบาทนะผม
ไม่แพงนะ
อันนี้ผมรวมส่งแล้วก็จะมีกล่องให้ด้วยนะมีกล่องให้ใส่ด้วย
โอ้
นะครับผม
ไม่แพงไม่แพงน้องๆซื้อได้นะครับผ้าดีสกรีนสวยด้วยนะครับ
นี่ครับพี่ นี่ครับผมอันนี้จริงๆอ่ะเดี๋ยว
สกรีนดี
คนดูจะด่าผมไหมนะคนสั่งไปสองร้อยกว่าตัวเลยยังไม่มีใครได้สักตัวเลย
อ่า
อันนี้ผมรัดคิวให้พี่เอสก่อนเลยเนี่ย
ทดทดลองใช่ไหม
ไม่ใช่คือผมทำสั่งทำเมื่อวานเลย
อ๋อสั่งทำเมื่อวานโอ้
ผม ผมมีเสื้อเปล่าอยู่ที่ที่ไม่นี่ของมากครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคก็เดี๋ยวอย่าว่าผมนะครับพอดีผมมีเสื้อมีเสื้ออยู่แล้วไอ้เสื้อล็อตใหญ่นี่กำลังมาส่งรอรอกันสักนิดนึงนะครับผม
อ่า ครับ
ก็อย่างนั้นขอบคุณพี่เอสมากครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับขอขอบคุณน้องๆมิสเตอร์ไฟด้วยนะครับ
โอเคครับผม
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับต่อไปแล้วครับผมสวัสดีครับ